สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านดงสวรรค์ค่ะ ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบ อ่า สูงที่เมตรหนึ่งจ้า
ดำได้อู้มักดูดำได้
คันนี้เป็นรุ่นดัมมือค่ะ อ่า เพลาคันนี้เป็นเพลาของตัวนิสสันบิ๊กเอ็มจ้ะ กระทะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าค่ะ อ่า เป็นยางเปอร์เซ็นต์สภาพสวยจ้ะ เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถแต่ยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถโทรสอบถามช่างบอยได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ
เพราะว่าเขามันห้าสิบเจ็ดเนาะมันกันน้อย
จะมีบันไดมีกล่องเครื่องมือ
รถคันไหนห้าสิบเจ็ด
มีหมวกด้านบนแถมค่ะ
เออรถคันนี้ห้าสิบเจ็ดล้านนี่บ่แม่นสิบเจ็ด
เอาเตะ
บ่แม่นคันนั้นเด้คนละคันเด้
ห้าสิบเจ็ดแรง
ข้อหลักประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแนวตรงเวลาลูกค้าเอารถไถมาใส่ก็อ่า เวลาถอยล้อรถไถจะบ่ขัดคอนะจ้ะ แล้วก็ซับให้แข็งๆเบิ่งช่วงล่างค่ะ ดามให้แข็งๆเลยจ้ะ คันนี้เป็นรางสี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ กล่องเครื่องมือกะมีที่ล็อกให้พร้อมจ้ะ
ถ้าเราเป็นคนละ
เอารถตลาดมา
รถไถเนี่ยเขาเป็นลาบักก้อนขึ้นโน่นอยู่ก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ก็ถือว่าอัดได้หลาย
อันนี้ด้านท้ายจ้า เปิดทางได้ทุกคันจ้า
อัดอ้อยก็ถือว่าได้หลายอยู่
คันนี้เพิ่นเลือกเป็นสีส้มด้านนอก ด้านในเป็นสีเขียวจ้ะ
ก่อนก็คนขึ้นมาให้ติ
วัดไปค้นในเที่ยวนึงแล้วว่าซั่น
เดี๋ยวไปบอกให้อุ้มกัน
คันนี้จะใส่ได้ประมาณสามตันค่ะ
เฮายัดเฮายัดสูงสุดเดี๋ยวบ่จ้ะ
เย้ อัน
ก็บ่ค่อยอยากให้ใส่หลายค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพลากระบะแหมค่ะถ้าเกิดแม่น
ยัดได้จักสามตันห้า
ราวๆนี่ค่ะสามตันสอง
เดินทางก็ได้
มันมันบ่ไหวไหมครับ เอาเป็นพาวกระบะ
เข้ากับบ้านจะเข้าขาด
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เพลามัน
อยู่เฮียนแห่งเผาอีแตนดอกเอ้ยเผาอีแตกดอก ยังดิ
โอ้อีแตกมันแข็งแรงกว่ากระบะดิพ่อ
บ่ พ่อใหญ่ได้สี่ตันสองตันสามตันเด้เผาอีแตก
มันก็อาจจะได้อยู่บางเที่ยวค่ะ แต่บ่อยากให้ใส่หลายเดี๋ยวมีปัญหากับเพลาค่ะ
ลูกปืนลูกปืนแล้วบ่แม่นลูกปืนลูกแตนบ่
คันเฮาคันเฮาเอาใส่อ้อยแล้วจ้ะมันสิลากได้เท่าใด
บ่ครับ
อันแบบใดคะใส่อ้อย
เฮายัดอ้อยไหม
ก็เอาอั่นฝาถอดฝาท้ายออก
เอาสามตันคือเก่า
ถอดฝาท้ายออกค่ะ เพราะว่าอ้อยมันจะโผล่ออกมา
เปิดไฟถ่ายทิมมาเลย
นี่คือวิธี
ช่างบอยแนะนำวิธีการใส่อ้อยให้ลูกค้าแหน่
ถ้าจะขนอ้อยใช่ไหมครับ นี่มันมีกิ๊บ
ดึงกิ๊บออกค่ะ ถอดฝาท้ายออก
ถอดกิ๊บนี่ตีสลักออกแล้วก็ฝาท้ายก็ออกแล้ว
แล้วก็วางแนวยาวปกติเลยค่ะ
ขายแตนซื้อสลีเลย
ต่อคันนี้ก็จะไปส่งเป็นรุ่นล้อคู่ดั้มส่งจังหวัดใดช่างบอย
ชัยภูมิเอ้ยชัยนาท
ไปชัยนาทเหรอ ต่อคันนี้ไปส่งชัยนาทค่ะ
เดี๋ยวเห็นเพิ่นลากออกไปยังสิออกไปดอกเยอะ
เดี๋ยวลูกค้าจะเอารถไถมาใส่ค่ะ มาลองใส่กับพ่วงเบิ่ง ลูกค้าเอามาใส่กับตัวห้าสิบเจ็ดแรง เอ็ม ยู เอ่อ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดจ้ะ เอฟ ซี คนใดสนใจกะสั่งซื้อกับช่างบอยได้จ้า ถ้าเกิดบ่สะดวกเข้ามามัดจำอยู่อู่กะ อ่า มัดจำทางออนไลน์ได้จ้า โทรสอบถามข้อมูลช่างบอยได้เลยจ้าว่ามักรุ่นใด รถไถลูกค้า อ่า จักแรงม้า กะเหมาะกับพ่วงรุ่นใดกะสามารถสั่งได้เลยค่ะ
มันก็จะมีมีใส่ แล้ว
ช่างบอยบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดเอารุ่นนี้
เชื่อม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 ไอ้นี่ก็เกี่ยวได้
เวลาไปขนอ้อยจะเฮ็ดแบบใด อ่า คันนี้มันจะเป็นตัวรุ่น รุ่นเพลากระบะค่ะ จะยาวอยู่แค่
มันได้
อ่า คันนี้ยาวอยู่สองเมตรแปดสิบค่ะ ให้ลูกค้า เอ้ย ให้ลูกค้าแกะกระบะ ฝาหลังออกค่ะ แล้วก็ใส่อ้อยได้ปกติค่ะ ก็ใส่เที่ยวละสามตันก็พอจ้ะ มันเป็นเพลากระบะ จะบ่ได้มีปัญหากับเพลาขาดหรือว่าน็อตล้อขาด คันนี้ห้าสิบเจ็ดแรงนี่ล่ะ รถไถมันจะแลคันใหญ่กว่าพ่วงค่ะ แต่ลูกค้าเพิ่นอยากเอาแบบ อ่า คันพอดี เพราะว่าเฮ็ดสองคนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดจะเลือกเป็นรุ่นล้อคู่นี่สบายมากเลยค่ะ แรงหลากหลายแรง
เวลาเราถอยมันก็ใช่ไหมครับ เวลาบนเราเอาไว้ตรงนู้น ไว้ตรงนี้พอมันเต็มแล้วก็
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอยู่จังหวัดชัยนาทจ้า เป็นรุ่น อ่า เพลาหกล้อดั้มมือค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า